กลับเข้าสู่รายการห้องข่าว เอ็น บี ที ในช่วง เอ็น บี ที Talk นะคะคุณผู้ชมคะเรื่องของปัญหาหนี้นอกระบบ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัญหาสำคัญค่ะที่รัฐบาลนั้นพยายามที่จะเข้าไปแก้ไขปัญหานะคะล่าสุดค่ะครม.ได้มีมติเห็นชอบแนวทางในการแก้ไขปัญหาของกระทรวงการคลังที่เปิดให้มีโครงการสินเชื่อเพื่อประชาชนใช้บริโภคกรณีฉุกเฉินหรือว่า Pico Finance นะคะด้วยการเปิดให้มีการประกอบธุรกิจสินเชื่อรายย่อยระดับจังหวัดเพื่อที่จะปล่อยกู้ค่ะให้กับผู้ที่มีรายได้น้อย ห้าหมื่น บาทต่อรายนะคะ ซึ่งในส่วนของรายละเอียดเรื่องนี้ธุรกิจ Pico Finance สำหรับผู้ประกอบการที่เข้าร่วมโครงการจะต้องทำอย่างไรบ้างมีลักษณะแล้วก็มีเงื่อนไขในการที่จะเข้าถึงแหล่งเงินกู้อย่างไรบ้างนะคะช่วงนี้เราจะไปสอบถามจากคุณพรชัย
อืม
ฐีระเวชค่ะรองผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือว่าสศคนะคะท่านรองอยู่ในสายแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดีครับคุณชลพรคุณวรพัฒน์ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับท่านรองผู้อำนวยการครับถามนิดนึงการเปิดให้มีการประกอบธุรกิจสินเชื่อรายย่อยในโครงการ Pico Finance เนี่ยกรอบแล้วก็หลักเกณฑ์เบื้องต้นสำหรับผู้ประกอบการที่จะเข้ามาร่วมทำโครงการนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ครับผมครับก่อนที่ผมจะจะอธิบายเรื่องของกรอบการดำเนินงานธุรกิจสินเชื่อรายย่อยระดับจังหวัดผมขออนุญาตนิดนึงว่าในส่วนนี้เนี่ยเป็นเป็นมาตรการหนึ่งใน การบริหารงานเพื่อแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบอย่างบูรณาการและยั่งยืนของกระทรวงการคลัง นะครับซึ่งมีทั้งหมดห้ามิติสิบพิธีการสิบมาตรการนะครับซึ่งเรื่อง
ครับ
Pico Finance เนี่ยเป็นหนึ่งในสิบมาตรการนะครับ
อืม
ซึ่ง
อืม
ค่ะ
ในหลักการก็คือว่าจะให้มีการประกอบธุรกิจการให้สินเชื่อรายย่อยนะครับที่ กำกับดูแลแบบง่ายแล้วก็ผ่อนปรนที่สุดครับ <coughs> ซึ่งซึ่งในส่วนนี้
อืมซึ่งเรื่องนี้เนี่ย
ครับผม
ครับ
ฮัลโหล
ค่ะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเพิ่งได้รับความเห็นชอบจากทางครม.เมื่อเร็วๆนี้ใช่ไหมคะ
ครับได้รับความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่สี่ ตุลาคมครับเมื่อวานครับ
เมื่อวานนี้นี่เองนะคะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งมาตรการที่คาดว่าน่าจะเป็นมาตรการที่ได้ได้ว่านำมาสู่ความสำเร็จในการที่จะคลี่คลายหรือว่าแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบได้ใช่ไหมคะ
ครับผม ครับผมเพราะว่าในเรื่องนี้คือเป็นการเพิ่มช่องทางการเข้าถึงสินเชื่อให้กับผู้ที่
ค่ะ
ใช้บริการ หนี้นอกระบบนะครับสินเชื่อตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นการเปิดโอกาสให้ทั้งผู้ที่เป็นเจ้าหนี้นอกระบบเนี่ยได้กลับกลับตัวนะครับกลับตัวมาเข้าสู่ในระบบในการที่มาสมัคร
อืม
ขออนุญาตเป็นผู้ให้บริการธุรกิจสินเชื่อรายย่อยระดับจังหวัดภายในการกำกับหรือที่เรียกว่าสินเชื่อ Pico Finance นะครับซึ่งในส่วนนี้ก็จะให้ประชาชนเนี่ยกู้ยืมเพื่อใช้จ่ายอเนกประสงค์ครับทั้งในเรื่องของการประกอบอาชีพก็ได้
ค่ะ
หรือว่าไปไปอุปโภคบริโภคก็ได้วงเงินไม่เกิน ห้าหมื่น บาทต่อรายนะครับ
อ
อืมื
ม
ซึ่งในส่วนนี้เนี่ย
แล้วในส่วนครับ
ผู้กู้ก็เป็นบุคคลธรรมดาซึ่งจะมีหรือไม่มีหลักประกันก็ได้นะครับแต่ว่าผู้ที่จะเป็นผู้ให้บริการเนี่ยจะต้องเป็นนิติบุคคลนะครับ
ครับ
คำว่านิติบุคคลนี่คือเป็นห้างหุ้นส่วนก็ได้นะครับเป็นบริษัทจำกัดหรือว่าเป็นบริษัทมหาชน
อืม
ซึ่งมีทุนจดทะเบียนเนี่ยไม่น้อยกว่าห้าล้านบาทนะครับแล้วก็
ครับ
ให้เป็นการระดมทุนด้วยทุนตัวเองก็ห้ามห้ามกู้ยืมเงินมาปล่อยกู้ต่อครับ
อืมและในส่วนของหน่วยงานภาครัฐเองเราจะมีวิธีการยังไงที่จะทำให้ผู้ที่เป็นอยู่ในหนี้นอกระบบหรือว่าผู้ประกอบการที่ดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับหนี้นอกระบบสุดท้ายเนี่ยมาอยู่ในระบบ
ครับ
ให้กระทรวงการคลังเนี่ยบริหารจัดการยังไงฮะ
ครับผมครับอย่างที่ผมได้เรียนเมื่อสักครู่ว่าอย่างเมื่อวานนี้นะครับที่คณะรัฐมนตรีมีมติเมื่อวันที่สี่ สี่ตุลาคมเนี่ยนะครับก็เป็นการดำเนิน โครงการบริหารงานเพื่อแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบ
ครับ
อย่างบูรณาการและยั่งยืนห้ามิติสิบมาตรการนะครับซึ่งซึ่งในมิติแรกคือเป็นเรื่องของการดำเนินการอย่างจริงจังกับเจ้าหนี้นอกระบบที่ผิดกฎหมาย
อืม
มาตรการแรกคือว่าเราต้องประชาสัมพันธ์ครับให้เจ้าหนี้เนี่ยมาร่วมไกล่เกลี่ยประนอมหนี้นอกระบบอันนี้เป็นเป็นมาตรการแรกก่อนเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเปิดโอกาสให้เจ้าหนี้นอกระบบเนี่ยเข้ามาสู่ในระบบได้นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยเรามีสินเชื่อนะครับที่ทำให้
ครับ
ประชาชนเนี่ยสามารถจะเข้าสู่ระบบ การเข้าถึงการเงินได้เนี่ยอย่างถูกกฎหมายที่ที่เรียกว่า non bank นะครับมีอยู่สามประเภทสองประเภทไม่มีสองประเภทนะครับคือว่า สินเชื่อส่วนบุคคลกับ nano finance นะครับคงคงคุ้นๆกันอยู่แล้วก็จะมีของใหม่ขึ้นมาคือ
ครับ
Pico Finance นะครับซึ่งในส่วนนี้ก็จะทำให้ เจ้าหนี้นอกระบบเนี่ยที่อยากจะเข้ามาอยู่ในระบบเนี่ยก็สามารถใช้ในหนึ่งในสามช่องทางนี้ได้หรือว่าจะ เข้ามาให้บริการในช่องทางในช่องทางหนึ่งหรือสองช่องทางมากกว่านี้ก็ได้นะครับและที่สำคัญครับก็คือว่าตอนนี้เนี่ยทางทางรัฐบาลเองเนี่ยก็ได้เร่งรัดนะครับให้มีการออกร่างพระราชบัญญัติห้ามเรียกดอกเบี้ยเกินอัตรานะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยอยู่ในการพิจารณาของขั้นกรรมาธิการของสนช.อยู่ซึ่งร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้เนี่ยจะเป็นการเพิ่มอัตราโทษ กับเจ้าหนี้นอกระบบที่เรียกเก็บดอกเบี้ยเกินกว่าอัตราที่กฎหมายกำหนดครับ
อืม ครับ
ค่ะก็คือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมซึ่งปัจจุบันนี้นะครับก็โทษค่อนข้างเบาครับถึงแม้จะเป็นโทษอาญานะครับ
ค่ะ
ปัจจุบันนี้คือปรับแค่พันบาทนะครับแล้วก็จำคุก
อืม
ไม่เกินหนึ่งปีแต่ว่าถ้ากฎหมายนี้สามารถผ่านสนช.แล้วก็มีผลบังคับใช้นะครับโทษก็จะเพิ่มขึ้นครับเป็นโทษอาญาเหมือนเดิมนะครับจากพันบาทก็จะเป็นสองแสนบาท นะครับ
อืม
แล้วก็โทษจำคุกก็จะมากกว่าสองปีขึ้นไปนะครับก็จะเป็นการลงโทษที่ที่มีขั้นความรุนแรงที่มากขึ้นตามตามระดับของการทำผิดครับ
ค่ะ ค่ะ ซึ่งนอกจากจะเป็นมาตรการทางด้านกฎหมายแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้ที่ท่านรองได้เรียนคุณผู้ชมไปก็คือมาตรการทางด้านสินเชื่อที่ท่านรองบอกว่ามีสินเชื่อส่วนบุคคล personal loan แล้วก็ nano finance ที่มีมาก่อนหน้านี้
ครับผม
แล้วก็ล่าสุดตัวใหม่ก็คือ
ครับ
Pico Finance ที่ออกมาล่าสุดเนี่ยนะคะ
พิโกไฟแนนซ์ครับ
อธิบายนิดหนึ่งระหว่าง Nano Finance กับ Pico Finance อันนี้เนี่ยแตกต่างกันยังไงคะ
ครับอันนี้เป็นเป็นเป็นคำถามที่ดีมากครับเพราะว่ามีคนที่ยังสนใจแล้วก็สอบถามมาค่อนข้างมากคือ Pico Finance นะครับจุดเด่นของ Pico Finance ที่แตกต่างจากตัวอื่นคือว่าจะให้บริการได้ในเฉพาะจังหวัดที่ขออนุญาตครับ
อืมค่ะ
ครับถ้าเกิด
เฉพาะในพื้นที่
ท่าน ถ้าในพื้นเฉพาะในพื้นที่ครับฉะนั้นถ้าเกิดว่านิติบุคคลใดมาขออนุญาตประกอบธุรกิจการให้สินเชื่อ Pico Finance นะครับในจังหวัดกอไก่ก็ก็ให้ได้บริการในเฉพาะแค่จังหวัดกอไก่เท่านั้นครับ
อืม
ไปจังหวัดขอไข่คอควายงองูไม่ได้ นะครับแต่ถ้านาโนไฟแนนซ์ขอขอครั้งเดียวก็สามารถให้บริการได้ทั่วประเทศ นะครับอันนี้คือข้อแตกต่างประการที่หนึ่งนะครับ
อืม
ครับ
ข้อแตกต่างประการที่สองก็ครับคือว่า Pico Finance เนี่ยให้สินเชื่อวงเงินไม่เกิน ห้าหมื่น บาทต่อรายนะครับแต่ว่า
ค่ะ
Nano Finance เนี่ยก็จะให้ได้ถึง หนึ่งแสน บาทต่อรายนะครับ
อืม
อันนี้เป็นข้อแตกต่างที่สำคัญครับ
ค่ะซึ่งก็ไม่เกี่ยวกับว่าเงินกู้ก้อนนั้นเนี่ยจะนำไปลงทุนหรือว่านำมาใช้จ่ายส่วนตัวอันนี้ไม่เกี่ยวกับจุดประสงค์เรื่องของการกู้หนี้ออกมาใช่ไหมคะ
ครับโดยโดยโดยหลักการแล้วเนี่ยตัว Nano Finance เนี่ยก็ประสงค์จะให้กู้เงินไปเพื่อประกอบอาชีพนะครับแล้วอาจจะมีบางส่วนเนี่ยไปไปใช้ในการดำรงชีพได้บ้างนะครับแต่ถ้าในกรณีของ
ค่ะ ค่ะ
Pico Finance นะครับก็สามารถที่จะเป็นสินเชื่ออเนกประสงค์ครับ คือทั้งประกอบอาชีพก็ได้และหรือจะไปอุปโภคบริโภคก็ได้ครับ
อืม ค่ะเพราะว่าหลายท่านยังเข้าใจว่ามันแตกต่างกันแค่นิดเดียวก็คือว่า Nano Finance เนี่ยไปกู้ไปเพื่อการลงทุนไปทำธุรกิจต่อยอดไปแต่ว่า Pico Finance เนี่ยกู้ไปเพื่อที่จะไปใช้จ่ายส่วนตัวแต่ตรงนี้เนี่ยเงื่อนไขยืดหยุ่นอยู่ยังสามารถที่จะ ยืดหยุ่นเงื่อนไขตรงนี้ได้แต่ว่ายังมีความแตกต่างกันเฉพาะในส่วนของพื้นที่จังหวัดที่ให้บริการแล้วก็ในส่วนของวงเงินกู้ใช่ไหมคะอันนี้คือข้อแตกต่างที่สำคัญ
ครับผมครับผมนี่คือข้อแตกต่างที่สำคัญครับ
ค่ะแล้วก็ในส่วนของการที่จะพยายามที่จะให้เจ้าหนี้แล้วก็ลูกหนี้เนี่ยเข้ามาอยู่ในระบบที่จะสามารถในการบริหารจัดการได้ของกระทรวงการคลังเนี่ยในส่วนของตรงนี้เนี่ยมีตัวเลขสถิติไหมคะว่าเจ้าหนี้นอกระบบเองรวมไปถึงลูกหนี้เนี่ยเข้ามาในระบบแล้วที่เราจะสามารถบริหารจัดการได้มากน้อยแค่ไหนคะ
เอ่อ ยังคงยังไม่ได้เข้าระบบมั้งครับเพราะว่าเพราะว่าตัวสินเชื่อ Pico Finance เมื่อวานเพิ่งได้มีการอนุมัติในหลักการนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือว่าในส่วนของกระทรวงการคลังเองก็จะออกประกาศกระทรวงการคลังนะครับ
ค่ะ อืม
เพื่อที่จะกำหนดหลักเกณฑ์การทำธุรกิจสินเชื่อรายย่อยระดับจังหวัดหรือ Pico Finance นะครับแล้วก็ต้องมีการออกประกาศอีกฉบับหนึ่งนะครับเพื่อให้เก็บอัตราให้ให้เก็บดอกเบี้ยได้เกินอัตราที่กำหนดนะครับซึ่งซึ่งสองส่วนนี้ใช้เวลาไม่นานครับ ใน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 เรื่องนี้เนี่ยทาง กระทรวงการคลังเองในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคือสำนักงานเศรษฐกิจการคลังเนี่ยก็ได้ลองทำประมาณการดูว่าถ้ามีการดำเนินการตัวทั้งสินเชื่อพิโกไฟแนนซ์แล้วนะครับรวมถึงเรื่องการที่เรามีมาตรการทั้งหมดเนี่ยจากห้ามิติสิบมาตรการเนี่ยนะครับก็จะ คิดว่า กลุ่มเป้าหมายแล้วคือผู้ที่มีปัญหาเรื่องหนี้นอกระบบนะครับ
ครับ
ซึ่งคาดว่าจะสามารถดึงเข้ามาสู่ในระบบได้เนี่ยประมาณ สองแสน รายต่อปี สองแสน สองแสน กว่ารายต่อปีนะครับซึ่งอันนี้เป็นตัวเลขที่เราประมาณการขึ้นมานะครับ
คราวนี้ถ้าเกิดดึงลูกหนี้เข้ามาสู่ระบบแล้ว หากว่าเกิดปัญหาเรื่องของการเบี้ยวหนี้
อืม
เราจะมีมาตรการในการควบคุมในเรื่องนี้ยังไงบ้างอะฮะ
ครับในในส่วนนี้เนี่ย นอกจากการที่เราเปิดช่องทางให้เขาสามารถเข้ามาสู่แหล่งแหล่งเงินสินเชื่อที่ยืดหยุ่นได้มากขึ้นเนี่ยเราก็ได้มีการให้บริการซึ่งอาศัยสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐนะครับสองแห่งสำคัญคือธนาคารออมสินแล้วก็ทางธกสนะครับจัดตั้ง
ครับ
Business Unit เพื่อแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบแบบครบวงจร
อืม
ว่าตั้งแต่ช่วยแก้ไขปัญหาช่วยแนะนำในการบริหารจัดการเงินรวมทั้งช่วยในเรื่องของการประกอบอาชีพเพื่อให้มีรายได้ รวมทั้งแม้กระทั่งเรื่องของการที่จะนำนำผู้ที่มีปัญหาเนี่ยเข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยประนอมหนี้
ครับ
นะครับเพราะในตอนนี้เนี่ยทั่วประเทศครับเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเนี่ยกระทรวงการคลังร่วมมือกับทางกระทรวงยุติธรรมทางด้านอัยการนะครับก็ได้มีการจัด ให้มีคณะอนุกรรมการไกล่เกลี่ยประนอมหนี้นอกระบบเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดแล้วนะครับซึ่งจะช่วยในการที่จะทำให้มีการไกล่เกลี่ยหนี้ระหว่างตัวลูกหนี้กับเจ้าหนี้เองเนี่ยให้ประสบ
ครับ
ข้อตกลงที่ที่ยอมรับเป็นทั้งสองฝ่ายนะครับซึ่งอันนี้ก็ทำให้เรื่องของการเบี้ยวหนี้หรือว่าการที่มีปัญหาหนี้เนี่ย จะบรรเทาไปได้เยอะเลยครับ
อืมค่ะเอาล่ะท่านรองคะถ้าหากว่าคุณผู้ชมพี่น้องประชาชนที่ยังอยู่ในระบบหนี้นอกระบบแล้วก็ในส่วนของเจ้าหนี้เองนี่นะคะฟังข้อมูลจากท่านรองแล้วสนใจขึ้นมาแต่ว่าอยากที่จะไปทราบรายละเอียดเนี่ยจะสามารถไปสอบถามข้อมูลได้เพิ่มเติมที่ไหนได้บ้างคะ
อืม ครับ
ครับขออนุญาตที่จะประชาสัมพันธ์นะครับเรามีเบอร์ติดต่อเพื่อที่จะทำให้พี่น้องประชาชนนะครับสอบถามสิ่งที่ท่านสนใจในเรื่องของการแก้ปัญหาหนี้นอกระบบอย่างบูรณาการและยั่งยืนได้อยู่สามเลขหมายนะครับ
ค่ะ
ครับ
เลขหมายแรกนะครับเป็นโทรศัพท์สายด่วนของสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะครับหนึ่งสามห้าเก้า นะครับหนึ่งสามห้าเก้าส่วนเลข
ครับ
ค่ะ
หมายที่สองครับของธนาคารออมสินครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า
ครับ
นะครับส่วนหมายเลขหมายที่สามของธกสครับ ศูนย์สอง
ครับ
ห้าห้าห้า ศูนย์ห้าห้าห้า
อืม
ค่ะซึ่งทั้งสามหน่วยงานนั้นก็จะสามารถที่จะให้รายละเอียดแล้วก็ตอบคำถามข้อสงสัยต่างๆไม่ว่าจะเป็นจากลูกหนี้เองแล้วก็จากเจ้าหนี้ที่ต้องการที่จะมาจดทะเบียนให้อยู่ในระบบของกระทรวงการคลังได้ทั้งสองฝ่ายเลยใช่ไหมคะ
สามเลขหมายสำคัญครับ ครับในในส่วนของโทรศัพท์สายด่วนหนึ่งสามห้าเก้านั้นนะครับ
ค่ะ
ก็จะให้ความเข้าใจได้ในเรื่องทั้ง ภาพรวมนะครับของทั้ง
อืม
การแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบนะครับแบบบูรณาการและยั่งยืนนะครับทั้งห้ามิติสิบมาตรการได้ส่วนของธนาคารออมสินธกสจะให้ความความรู้กับท่านได้ในเรื่องของการแก้ปัญหาหนี้นอกระบบที่ผมได้กล่าวเรียนเมื่อสักครู่ว่าที่จะแนะนำในเรื่องของการไกล่เกลี่ยก็ดีนะครับเรื่องของหนี้นอกระบบดีเนี่ยนะครับในเบื้องต้นเขาสามารถจะให้ข้อมูลท่านได้แล้วก็ส่วนเรื่องสินเชื่อพิโกไฟแนนซ์นะครับ พอประกาศมีผลบังคับใช้มีความข้อมูลที่ชัดเจนว่าต้องการใช้อะไรได้บ้างเนี่ยเราจะเผยแพร่ผ่านสามสามเลขหมายได้เลยครับ
ค่ะเอาละค่ะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะสำหรับท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังคุณพรชัย
อืม
ฐีระเวชนะคะซึ่งมาให้ข้อมูลแล้วก็ความชัดเจนเกี่ยวกับ พิโก้ไฟแนนซ์นะคะถึงถือว่าเป็นมาตรการล่าสุดในการที่จะแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบที่ถือได้ว่าเป็นปัญหาที่เรื้อรังยาวนานคู่กับสังคมไทยค่ะ
ครับ ครับ ขอบคุณนะครับซึ่งเป็นการแก้ปัญหาหนี้นอกระบบอย่างยั่งยืนตามที่รัฐรัฐบาลพยายามแก้ไขปัญหาซึ่งที่ผ่านมาก็เป็นปัญหาสะสมที่ทุกคนต้องยอมรับ
อืม ค่ะ
นะฮะน่าจะช่วยบ้างนะครับหนึ่งสามห้าเก้า
หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าของออมสินแล้วก็อีกหนึ่งสายก็คือสายด่วนธกสนะคะศูนย์
เป็นสายด่วน ครับ
สอง ห้า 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 ศูนย์ ห้า ห้า ห้าก็สามารถที่จะโทรไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะเอาละค่ะช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามสถานการณ์ต่างประเทศกันบ้างค่ะในช่วง
ครับ
เอ็น บี ที World ค่ะ